HOCO รุ่น UH102 ชาร์จเร็ว ทำมาเพื่อการชาร์จได้ทุกอุปกรณ์ ไฟเข้า 100-240 โวลต์ ไฟออก 5 โวลต์ 1 แอมป์ ผลิตจากประเทศจีน มี QR Code เพื่อแสดงว่าเป็นของแท้ ผ่านมาตรฐาน ผ่านการตรวจสอบแล้ว
ความกว้างประมาณ2เซนครึ่ง ความหนาประมาณ2เซนครึ่ง ความยาวประมาณ3เซน
ไฟเข้า 100-240 โวลต์ ไฟออก 5 โวลต์ 1 แอมป์ นี่คือชื่อรุ่น
ทดสอบดูค่าไฟเรียบ ค่าไฟไม่เรียบ อยู่ที่เกือบครึ่งโวลต์เลยครับ ค่าไฟไม่เรียบมากกว่า 200 มิลลิโวลต์ก็อาจทำให้แบตอายุสั้นลงที่ 2.5 microsec per div หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ 5 microsec 10 microsec 20 microsec 50 microsec 100 microsec 200 microsec ขณะไม่มีโหลด ผมจะลองต่อโหลดที่ 1 แอมป์ โหลดที่ 1 แอมป์ ฐานเวลา 2.5 microsec 5 microsec 10 microsec 20 microsec 50 microsec 100 microsec 200 microsec จะลองดูว่าตัวนี้จ่ายไฟได้เท่าไหร่ จ่ายไฟได้ที่ 5 โวลต์ 1.5 แอมป์ อย่างเดียวเท่านั้น จะลองดูว่าจ่ายกระแสได้สูงสุด ถึง 1 แอมป์ตามที่ระบุไว้หรือไม่ ตอนนี้ได้ที่ 5.1 โวลต์ 0.8 แอมป์ 4 วัตต์ ผมจะเพิ่มครั้งละ 100 มิลลิแอมป์ 900 มิลลิแอมป์ 1 แอมป์ 1.1 แอมป์ ที่ 1.1 แอมป์ โวลต์จะตกลงมาเหลือ 4.8 โวลต์ 1.2 แอมป์ น็อก ได้ที่สูงสุด 4.8 โวลต์ 1.09 แอมป์ 5.4 วัตต์ ผมจะลดเหลือ 1 แอมป์ หลังจากลดเหลือ 1 แอมป์ ไฟก็จะขึ้นมาที่ 5.1 โวลต์ 0.99 แอมป์ 5 วัตต์ ผมจะทำการทดสอบเป็นเวลา 3 ชั่วโมงดูว่าหัวชาร์จจะน็อกหรือไม่ ถ้าไม่น็อกก็แสดงว่าน่าจะมีความทนทาน พร้อมกับจับเวลาไปด้วย เริ่มต้นที่ 5.11 โวลต์ กระแส 0.99 แอมป์ 5.10 วัตต์ ผ่านไป 10 นาที 5.1 วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิหัวชาร์จขึ้นมาที่ 57.2 องศาเซลเซียส ผ่านไปประมาณ 15 นาที เครื่องน็อกไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ผ่านไป 20 นาที 5.1 วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิหัวชาร์จขึ้นมาที่ 62 องศาเซลเซียส ผ่านไป 30 นาที 5.1 วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิหัวชาร์จอยู่ที่ 63 องศาเซลเซียส ผ่านไป 1 ชั่วโมง 5.1 วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิหัวชาร์จ 63 องศาเซลเซียส ผ่านไป 2 ชั่วโมง 5.1 วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิที่เปลือกหัวชาร์จขึ้นมาที่ 64.1 องศาเซลเซียส ผ่านไป 3 ชั่วโมง 5.1 วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิยังทรงตัวอยู่ที่ 64 องศาเซลเซียส ผ่านไป 3 ชั่วโมง 5.1 วัตต์ยังได้เท่าเดิม แต่มีบางช่วงที่น็อกไป แบบนี้ก็น่าจะใช้งานได้ทนทานระดับหนึ่งครับ
อุณหภูมิหม้อแปลงสูงสุดอยู่ที่ 103.7 องศาเซลเซียส C กรองไฟเรียบฝั่ง Primary 67.8 องศาเซลเซียส C กรองไฟเรียบฝั่ง Secondary 71.2 องศาเซลเซียส อุปกรณ์ที่ร้อนที่สุดก็คือ Schottky Diode 111.1 องศาเซลเซียส Switching Chip 106 องศาเซลเซียส อุณหภูมิน้ำเดือดจะอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียส สาเหตุที่หัวชาร์จนี้ร้อนมากก็น่าจะมาจากไม่มีวงจร snubber
ถ้าวัดไฟ AC หรือ DC มากกว่า 100 โวลต์ก็แสดงว่าไฟบ้านได้ทะลุออกมาพร้อมดูดแล้วครับ ได้ 102 โวลต์ 99.5 โวลต์ แบบนี้ก้ำกึ่ง เพื่อความแน่นอนให้เช็คด้วยไฟ DC ครับ ถ้าวัดไฟ DC มากกว่า 10 โวลต์ก็ถือว่าเริ่มอันตรายแล้ว วัดได้ประมาณ 0.1 โวลต์ 0.6 โวลต์ แบบนี้ก็ยังไม่อันตรายครับ และก็ไม่ได้ทะลุออกมาครับ จะลองชาร์จด้วย Samsung M14 ว่าจะชาร์จไหวหรือไม่ เป็นแบตขนาด 5 แอมป์ ชาร์จได้ครับที่ 59% 4.8 โวลต์ 1.1 แอมป์ 5.3 วัตต์ ลองชาร์จที่ 13% ได้ไฟที่ 4.8 โวลต์ 1.1 แอมป์ 5.4 วัตต์ ชาร์จได้ครับ
มาถอดดูวงจรข้างในว่ามีอะไร ข้างในก็จะมีน่าจะเป็นผ้าเทปกันช็อต ไฟบ้าน 220 โวลต์ก็จะเข้ามาที่ 2 เส้นนี้ จากนั้นก็ผ่าน R field จำกัดกระแส ตัวนี้ก็เป็น C กรองไฟเรียบตัวใหญ่ฝั่ง Primary Bridge Diode แปลงไฟกระแสสลับให้เป็นไฟตรง วงจรนี้สังเกตดูจะไม่มีวงจร snubber ดังนั้นก็จะทำให้ความทนทานลดลง Switching Chip R Start ทำหน้าที่จ่ายไฟครั้งแรกให้กับ Switching Chip ที่ขา 3 VCC จากนั้นหม้อแปลงขด Auxiliary ก็จะสร้างความถี่ ไดโอดก็จะแปลงความถี่ให้เป็นแรงดันไปเสริมที่ขา 3 VCC ให้ทำงานได้ต่อไป C chip ตัวนี้ก็ทำหน้าที่กรองไฟเรียบให้ขา 3 VCC R 2 ตัวนี้เป็น R Voltage Sensing ทำหน้าที่แบ่งแรงดันไปบอกขา 1 Feedback ส่วน R ตัวนี้เป็น R Overload หรือ R Current Sensing ต่ออยู่ที่ขา 4 และขา 2 เมื่อมีการใช้กระแสเกิน Switching Chip ก็จะ shutdown C ตำแหน่ง CY ตัวนี้ใช้ C ธรรมดา มีโอกาสรั่วหรือช็อตสูง ซึ่งจะทำให้คนเล่นโทรศัพท์โดนดูดตามที่เป็นข่าว ต่ออยู่ที่ฝั่ง Primary และฝั่ง Secondary ไฟจะรั่วออกมาดูดคนได้ทั้งหมด 3 ทางก็คือ 1. C ตำแหน่ง CY 2 ก็คือช่องว่างระหว่างฝั่ง Primary กับฝั่ง Secondary 3. หม้อแปลงความถี่สูง ฝั่ง Primary ก็จะมีอยู่ 2 ขด ส่วนฝั่ง Secondary ก็จะมีอยู่ 1 ขด ต่อไปฝั่ง Secondary ก็จะมี C กรองไฟเรียบฝั่ง Secondary R ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น R load และ R discharge ให้กับ C กรองไฟเรียบฝั่ง Secondary ตัวนี้เป็น Schottky Diode คุณภาพจะต่ำกว่า Synchronous Rectifier Chip C ตัวนี้จะจ่ออยู่ที่ขา D ลบและ D บวก ส่วนปลาย C ตัวนี้ก็จะต่อลง ground ส่วนเปลือกของพอร์ต USB-A จะต่ออยู่ที่ ground และตัวเปลือกนี้จะทำหน้าที่เป็น jumper เพื่อให้ ground ข้ามมายังฝั่งนี้
R field จำกัดกระแสค่า 10 โอห์ม เบอร์ bridge diode C กรองไฟเรียบฝั่ง Primary 4.7 ไมโครฟารัด 400 โวลต์ เบอร์ Switching Chip R Start ค่า 1.5 เมกะโอห์ม ไดโอดแปลงไฟขด Auxiliary C กรองไฟเรียบ 10 ไมโครฟารัด ให้ขา 3 VCC 2 ตัวนี้เป็น R Voltage Sensing ค่า 1.8K และ 10K ต่ออนุกรมกัน R overload หรือ R current sensing ค่า 1.54 โอห์ม หัวชาร์จนี้ไม่มีวงจร snubber C ตำแหน่ง CY1 ตัวนี้ไม่ใช่ CY1 ค่า 4.7 นาโนฟารัด 1 กิโลโวลต์ C กองไฟเรียบฝั่ง Secondary ค่า 1,000 ไมโครฟาราด 10 โวลต์ R ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นโหลดและ discharge ให้กับ C กองไฟเรียบฝั่ง Secondary ค่า 620 โอห์ม C ตัวนี้ต่ออยู่กับขา D ลบและ D บวกของพอร์ต USB ลง ground ค่า 100 นาโนฟารัด เบอร์ Schottky diode
ข้อดีของหัวชาร์จตัวนี้ก็คือ ทดสอบที่กระแสสูงสุด 1 แอมป์ 3 ชั่วโมงไฟไม่ตก แต่มีบางครั้งที่มัน shutdown แล้วก็กลับมาใหม่ แบบนี้ก็น่าจะใช้งานได้ทนทานระดับหนึ่ง ข้อเสียก็คือ C ตำแหน่ง CY1 ใช้ C ธรรมดา ซึ่งอาจทำให้คนเล่นโดนไฟดูด 2. วงจรนี้ไม่มีวงจร snubber ซึ่งน่าจะทำให้เกิดความร้อนสูงขึ้น ซึ่งอาจทำให้ความทนทานของหัวชาร์จลดลง 3. ตรงฝั่ง Secondary ตรงนี้ใช้เป็น Schottky diode คุณภาพจะต่ำกว่า Synchronous Rectifier Chip 4. ค่าไฟไม่เรียบสูงมาก อาจทำให้แบตอายุสั้นลง
คำเตือนการเล่นโทรศัพท์ขณะนอน อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นควรทำเบรกเกอร์กันดูด เมื่อเกิดไฟรั่ว เบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดไฟ 2 เส้นทำให้ปลอดภัยครับ ส่วนวิธีการทำผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอครับ